โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาให้ดูกันเช่นเคย หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน โอ้ จริงๆก็ไม่ใช่ว่าคลิปอื่นๆนี่เคยบ่นว่างานยุ่งไม่มีเวลาถ่ายเนี่ย อันนี้คือตอบตรงเลยขี้เกียจ <laughs> วันนี้มีโอกาสดีมีกีตาร์มาให้ดู อ่า มากับ hard case อลังการ ที่เขียนว่า Martin อุ้ย มาเปิดพระอบพบมโนราเป็น อ่า เอาพระเอกออกไปก่อน ให้ดูเคสก่อน เคสนี้คือแบบกำมะหยี่สีเขียว โห โคตรสวย แน่นหนา คือแบบว่า เดินทางไปไหน เอาไปเคสไปด้วยคือ สบายใจได้แน่นอนว่า กีตาร์คุณจะอยู่อย่างปลอดภัยนี่พระเอกของเราครับ Martin ให้ดูรอบตัวกันเช่นเคย หน้า หลัง คอ อ่า บอกชื่อรุ่นก่อน รุ่นอะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นวะอ่ะ ชื่อรุ่นว่า Triple O สิบห้า เอ็ม อ่า คือ คือปกติมันจะเป็นป้ายกระดาษแปะอยู่ตรงนี้ ตรง ตรงรูซาวโฮใช่ไหมฮะ แต่ตัวเนี้ยคือมันไปอยู่ตรงไม้จุดเชื่อมคอ ต้องส่องดีๆ อันนี้เป็น Triple O สิบห้า เอ็ม ซึ่งเป็น All Solid Mahogany สวยงาม เป็น All Solid ครั้งแรกครับที่ผมเคยได้จับ All Solid ของ Martin ซึ่งบอกว่าดีเหี้ยๆ <laughs> คือมันดีอ่ะ ดีจัดเลยอ่ะ เคลือบมาแบบ satin finish ครับ แบบแต่ว่าเคลือบบางบางเฉียบเลยนะ แบบลูบไปนี่คือร่องไม้เสี้ยนไม้นี่คือสัมผัสได้เลยว่ามีความเป็นเนื้อไม้ โดนร่องไม้ ไม่มีการอุดร่องเสี้ยนใดๆทั้งสิ้น คือสัมผัสนี่คือพรีเมียมมากๆ สัมผัสแบบนี้คือแบบดูแพงไปเลย แต่มันก็แพงนั่นแหละครับ โอเค ไหนๆก็มาถึงเรื่องแพงบอกราคาก่อน ซึ่งเพื่อนๆหลายคนถามเนาะ หลายคลิปแล้ว ว่าราคาเท่าไหร่ครับ ผมก็ไม่อยากบอกนะ ก็จะถามก็ search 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 เอาหน่อยเถอะ พูดถึงนะ อยากรู้พี่ก็พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับ หรือว่าก็ก๊อปชื่อรุ่นของผมอะลงไปใน Google ก็เจอราคาแล้ว <laughs> พี่มาถามกว่าพี่จะจะได้คำตอบจากผมเนี่ย บางทีผมก็ไม่ได้อ่านเนาะ บางทีก็อ่านมั่งก็ขี้เกียจตอบเพราะว่าบางทีก็บอกไปหลายคนแล้ว อ่ะไหนๆก็ มีคนถามเยอะบอกไปเลยแล้วกันตัวนี้ราคามือหนึ่งเห็นอยู่ในตามร้านตามเพจอ่า ประมาณสี่ห้าหมื่น ห้าหมื่นสามถึงห้าหมื่นสี่อยู่ประมาณนี้ครับ แต่มือสองก็อาจราคาลดหลั่นลงไปแล้วแต่ท่านใดโชคดีได้ราคามาเท่าไหร่เนาะแต่ตัวนี้เป็นมือสองครับซึ่งราคาเท่าไหร่นั้นผมไม่บอก แต่มือหนึ่ง ห้าหมื่นสามถึงห้าหมื่นสี่เพื่อนๆหาจับจองกันได้บอกเลยดีเหี้ยๆแล้วก็คลิปนี้อาจจะเป็น คลิป ไม่กี่คลิปของประเทศไทยที่มีรีวิวตัวนี้ ซึ่งผมพยายามหาดู ของคลิปของเมืองไทยนะโหหาไม่มีเลยจะดูแบบสปงสเปค อ่าจุด จุดเอกลักษณ์ของกีตาร์ตัวนี้อะไรเงี้ยที่หาดูตามคลิปเมืองไทยนี่ไม่มีเลยมีแต่ของที่คลิปต่างชาติเขาซึ่งผมก็โอ้โหเก่งภาษาอังกฤษมากเลย ฟังเขาไม่รู้เรื่องเลย มันก็เลยข้อมูลก็เลยได้ไม่เยอะเท่าไหร่รู้แค่ว่าเป็น all solid mahogany แค่นั้นเองซึ่งทำเป็นสีเอ่อ จะว่า sunburst มันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะมันไม่ได้ออกแดงอ่ะมันสีแบบ birch ขอบข้างๆอ่ะมันจะเข้มๆเข้าไปแล้วก็ไล่เฉดเข้าไปนิดเดียวตรงกลางจะออกสีน้ำตาล ข้างๆก็จะไปออกน้ำตาลเข้มๆส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบลายมะฮอกกานีที่ลงลงลงสีแบบเข้มๆเลย คอก็เช่นกันซึ่งคอนี่เป็นแบบ คัดไม้มาดีมาก แบบไม้ชิ้นเดียวเลยครับไม่ได้มีการต่อเลยนะปกติ ถ้าถ้าเป็นกีตาร์แบบราคาไม่แพงมากก็จะเป็นต่อแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกต่อแบบอะไรอ่า นึกชื่อไม่ออกที่เป็นต่อแบบตรงเนี้ย อันนั้นคือต่อสองชิ้นตรงเนี้ย อันนั้นก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือไม่ถ้าเป็นคอทั้งชิ้นเลยก็จะมีต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้เพื่อประหยัดเนื้อไม้เนาะไม่ให้มันไม้ชิ้นใหญ่จนเกินไปแต่เนี้ยเป็นไม้ทั้งชิ้นเลย ไม้ทั้งชิ้นแล้วก็มาเหลามาอะไรของเขาตามกระบวนการการผลิตเขา คือเป็นไม้ทั้งชิ้นเลยแล้วก็คอ ไม้ทั้งชิ้นแล้วก็เกรดดีมากซึ่งคอแข็งแรงมาก อ่างาน fret งาน fingerboard อะไรนี่คือไม่ต้องพูดถึงกันเลย เนียบมาก งาน fret fret ก็ประมาณ size medium ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าให้ดูแปลกๆนะ inlay คือ จะว่าย้อนยุคก็ก็น่าจะใช่นะเพราะว่า มีแค่ห้า เจ็ดแล้วก็เก้าแค่นั้นเอง แล้วก็ไอ้สองจุดเนี้ยไม่ใช่ว่า fret สิบสองนะเป็น fret เป็น fret เก้า ซึ่งสิบสองอยู่นี่ อันนี้ fret เก้าแต่ว่าทำมาเป็นสองจุด ห้าก็เหมือนกัน ห้าก็ทำมาสองจุด ก็คือมีแค่ห้า เจ็ด เก้าแค่นั้นเอง ส่วน side dot ที่ให้ดูก็มีแต่จุดเดียวทั้งนั้นเลย ไม่มีสิบสองปกติจะเป็นสองจุดใช่ไหม แต่นี้ fret สิบสองเป็นจุดเดียว อืม อันนี้ก็อาจจะต้องทำความคุ้นเคยในการในการดูหน่อยเนาะ ซึ่งมากับลูกบิด Grover ครับ เป็นลูกบิดมาตรฐานที่ดีดีเลยแหละ ดีมากๆ nut กับ saddle ก็เป็นกระดูก แล้วก็หมุดพิณก็จะเป็นไม้ น่าจะเป็น ebony นะ ถ้าดูไม่ผิดอ่ะ เพราะว่าดึงออกมาความสัมผัสมันเป็นไม้ น่าจะเป็น ebony เพราะว่าเนื้อไม้ค่อนข้างละเอียด ร่อง ร่องไม้ไม่ค่อยมี Fingerboard ก็ rosewood ครับ ตามสไตล์ของกีตาร์คอดำ ซึ่งกีตาร์โปร่งก็คอดำทั้งนั้นแหละ <laughs> shape คอจะเป็น shape C ครับ C ที่แบบว่า modern modern หน่อย แบบว่าบางๆ จับคอเล็กๆ จับง่ายๆ กระชับมือดีเหมือนกัน ก็ไม่ใช่แบบว่าบางจนรู้สึกจับแล้วหลวมมือนะ คือแบบเขาเหลาคอมารับกับมือดีมากอะกระชับมือเลย ไม่ได้บางไม่ได้หนาจนเกินไป แต่ว่าก็จะบางค่อนข้างบางในในกว่ากีตาร์ตัวอื่นที่ผมเคยจับเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าบางเจี๊ยบนะ ก็คือแบบเหมาะสมอะคือจับถนัดมือ ดีมากดีมาก คือจะบอกไงล่ะ มันดูแบบดูเรียบง่าย ดูเรียบง่าย แต่ว่าทำแบบโอ้โหพรีเมียมมาก แล้วก็ไม้หลังนี่ไม่ใช่เป็นเป็นการต่อไม้ด้วยนะ ไม้หลังนี่คือแบบไม้ชิ้นเดียวทั้งแผ่นเลย ไม่ได้ต่ออ่าอ่าอ่าต่อต่อครับต่อต่อ โทษที ไม้หลังต่อต่อไม้ครับ เป็นสองชิ้น เป็นสองชิ้น เพราะว่าเขาต่อมานี่ต่อมาเนียนจัดเลย ลายไม้เรียงกันจนแทบว่า เป็นไม้ชิ้นเดียวกันเลย แต่จริงๆต่อต่อต่อ ขออภัยฮะ เป็นการต่อไม้ด้วย สองชิ้น ปกติ สวยงามมาก คือดูเรียบง่ายแล้ว แต่ว่าดูหรูสัมผัสนี่คือพรีเมียมมาก เรื่องขนแมวนี่คือบอกเลยเป็นยากมาก เพราะว่ามันทำมาผิวด้านแบบนี้เนาะ มันทำให้กีตาร์แบบดูไม่เก่า แล้วก็เวลาจับอะไรรอยนิ้วมงนิ้วมือไม่ค่อยมีปัญหาให้กวนใจเท่าไหร่ สัมผัสคอก็ลื่นๆตามสไตล์ของอ่าเคลือบแบบ satin finish โอเค เรามาขนาดนี้แล้วมาฟังเสียงกันครับ จัดไป อืม เสียงตีตีคอร์ดถือว่าใช้ได้เลย แต่ด้วยความที่มันเป็นสายเบอร์สิบฮะ อ่า เสียงอาจจะไม่ได้หนามาก พลังเบสก็อาจจะไม่ได้มาเยอะเนาะ แต่ว่า ได้มาด้วยความใส แต่ character ตัวนี้คือบอกว่าเป็นกีตาร์ที่ character จัดจ้านมาก เสียงนุ่ม sustain ยาวเป็นกิโลเลย คือแบบ ด้วยงานคองานไม้ที่มันทำมาแข็งแรงอะ่ะ โหเนี่ยยังไม่หยุดสั่นเลย เสียงประกายเสียงคือคืออาจจะด้วยความที่สายมันเบอร์เบอร์เล็กนะฮะเบอร์สิบมันก็เลยพลังเบสจะไม่ได้มาก ผมจะตัดเรื่องพูดถึงพลังเบสไป แต่ผมจะพูดถึงเรื่องเสียงกลางเนี่ยมาดีมาก โดยเฉพาะเสียงปลายเสียงแหลมเนี่ยเสียงแหลมมาดี ปลายเสียงแหลมเนี่ยจะมีความแบบปริงปริงปริงปลายเสียงแหลมนี่คือแบบเป็นประกายมากคือนี่อันนี้คือจุดเด่นของตัวนี้เลย คือแบบโหถ้าแบบอัดด้วยไมค์คอนเดนเซอร์นะ โอ้โห ผมว่าผมอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของมันจริงๆ อัดผ่านโทรศัพท์คือแบบว่าก็ถูๆด้วยไถตามยถากรรมอะโห ถ้าเพื่อนๆช่วย subscribe จนถึงพันผมจะได้เปิดบัญชีสักที <laughs> จะได้มีไมค์คอนเดนเซอร์เปิดได้ฟังกัน เพราะว่าโอ้โห มีกีตาร์ดีๆมาหลายตัวผมเสียดายจริงๆเลยไม่มีไมค์อัดคุณภาพเสียงดีๆให้ฟัง แต่กีตาร์ตัวนี้มันน่าจะเหมาะกับการแบบเล่นเป็น single note fingerstyle พวกนี้น่าจะเหมาะนะตีคอร์ดน่าอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่ามัน มันไม่เหมือนกับ Dreadnought อะถ้าเป็น Dreadnought อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะ อันนี้คลิปต่อไป อันนี้คือมันเป็น Dreadnought ที่เป็น all solid เหมือนกัน มันจะดูความเป็น Dreadnought แล้วก็สายมันเบอร์ใหญ่นั้นเบอร์สิบสองมันมีพลังมากกว่า แต่ว่าความใสนี่คือตัวนี้คือแบบคนละเรื่องฟ้ากับเหว มันมีประกายแบบปริ้งปริ้งปริ้งที่ กีตาร์หลายๆตัวทำไม่ได้ อันนี้คือยอมรับตรงๆเลยนะ ตั้งแต่ผมรีวิวมากีตาร์ที่แบบทำประกายเสียงปลายแหลมแบบปริ้งปริ้งแบบเนี้ย แทบจะไม่มี เอ๊ะ อันนี้ตัวแรก แล้วผมจะไม่พูดถึงเรื่อง balance เสียงด้วย เพราะว่าสายมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อย เป็นสากลเท่าไหร่สำหรับทรงเล็กๆ <laughs> มันเบอร์สิบอะ โอเค เดี๋ยวลอง fingerstyle ดู โหเล่นกากชิบหายเลยวะ นะ ขนาดใช้นิ้วแบบจะมีความแบบประกายปริ้งปริ้งออกมาโห อะไรจะขนาดนั้นวะ โอ้โห ประกายเสียงเป็นไง โอ้ ถ้าได้ไมค์คอนเดนเซอร์จ่อให้ฟังนี่คือผู้ชมต้องฟินแน่ๆเลย ดีมาก ดีเหี้ยๆบอกเลย <laughs> โอเค จะประมาณนี้ฮะ คือ แทบจะไม่มีอะไรต้องเหลากันเลยแบบโหดีจัดเลย Triple O สิบห้า เอ็ม ตัวนี้จาก Martin บอกได้เลยว่า หาคู่แข่ง ถ้าคู่แข่งของมันนี่คือต้องแบบ Taylor ตัวอะไรนะ ตัวของพี่พลที่พี่พลมีอยู่อะ ไอตัวนั้นน่ะ ถ้าถ้าถ้าดิวดูคลิปของของช่องเฮียแฮกน่าจะรู้ว่าเป็นตัวไหน คือบอกแบบว่าตัวเนี้ยคู่แข่งของตัวนั้นเลย ดีจัดเลย สีนี่คือแบบ อื้อหือ โอเค ฝากไว้ด้วยครับกับ Channel Fan Wat มีกีตาร์ดีๆ เด็ดๆ แบบนี้ก็จะเอามาให้ดูกันเช่นเคย คลิปต่อไปก็จะเป็นตัวออสซิข้างหลังนี้เป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกัน วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ